เรื่องหลอนร้านลาบ แหวน ยูทูบเบอร์สาวแสนสวยเจ้าของช่องวงแหวนแต่งสวย ที่มีทั้งยอดผู้ติดตามและรายได้ที่ได้รับเป็นไปในแนวทางที่ดีมาโดยตลอด เธอนั้นเป็นหญิงสาวที่หน้าตาน่ารัก ตามสไตล์บิวตี้บล็อกเกอร์ แต่ด้วยพิษเศรษฐกิจและการแข่งขันที่มันเพิ่มมากขึ้น ก็ไม่สามารถทำอะไรคนอย่างแหวนไปได้ เพราะเธอยังคงอยู่ในวงการมาได้ตลอด ไม่ว่าจะงานรีวิว หรือการทำคลิปสอนแต่งหน้าของเธอ ต่างก็ได้รับการตอบรับของแฟนคลับที่ดีมาโดยตลอด และเนื่องด้วยว่าเธอได้ทำงานแบบเดิมมานานหลายปี ซึ่งมันดูจำเจมาก จึงทำให้เธอเริ่มมีอาการเบื่อคอนเทนต์ที่ทำอยู่ เลยอยากที่จะทำสิ่งที่มันแปลกใหม่กว่าเดิม แต่ทว่าคิดยังไงก็ยังคิดไม่ออก จะทำอะไรดีอะวาว คิดยังไงก็คิดไม่ออก แต่งหน้าก็เบื่อแล้วอะแล้วแกถนัดอะไรบ้างล่ะนอกจากแต่งหน้าแล้วเนี่ย ไม่มีเลยทำไงดี หรือควรไปถามแฟนคลับดีนะ บทสนทนาของแหวนและวาวเพื่อนสาวคนสนิทจากวงการอินฟลู หลังจากที่ได้ปรึกษาเพื่อนสนิทจนเสร็จเรียบร้อย แหวนตัดสินใจโพสต์ข้อความถามผู้ติดตามในช่องของเธอ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้วงแหวนเริ่มมีอาการเบื่อในการทำคอนเทนต์แบบเดิมแล้ว แหวนอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง ทุกคนคิดว่าแหวนจะไปทำอะไรดี ตอนนี้นึกไม่ออกเลย ถ้าทุกคนมีไอเดียเจ๋งๆ หรือว่าอยากให้วงแหวนคนนี้ทำอะไร ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะคะ รับรองว่าคลิปพิเศษในครั้งนี้จะต้องเป็นคลิปที่สนุกมากแน่นอนเลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ แหวนรออ่านอยู่ หลังจากที่แหวนได้ลงโพสต์ถามไปยังผู้ติดตามในช่องของเธอ เพียงไม่กี่นาทีเหล่าผู้ติดตามของเธอได้คอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามากันอย่างหลากหลาย แหวนได้ไล่อ่านไปเรื่อยๆ และไปสะดุดตากับคอมเมนต์หนึ่งที่มาจาก account ที่น่าจะเป็นแอคปลอม แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไร คอมเมนต์นั้นได้บอกกับเธอว่า อยากให้พี่วงแหวนไปทำคอนเทนต์โดยการท้าพิสูจน์ที่ร้านอาหารร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ในซอยลึกค่ะ ที่นั่นมันเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ขึ้น เพราะในตอนนั้นได้มีรถบรรทุก10 ล้อพ่วง พุ่งเข้าชนไปที่ร้านลาบแห่งนั้นอย่างรวดเร็ว จนทุกคนที่อยู่ในร้านต่างก็หนีออกไปไม่ทัน ทำให้ทุกคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ซึ่งในร้านนั้นมีลูกค้าที่เป็นทั้งเด็กเล็ก ทั้งผู้หญิงท้องโต ทำให้ดวงวิญญาณที่อยู่ในสถานที่ ยังคงวนเวียนอยู่แบบนั้นไม่จากไปไหน ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้ กลับถูกปิดข่าวเอาไว้จากผู้มีอิทธิพลของที่นั่น เพราะคนร้ายที่เป็นคนขับรถนั้นเป็นคนของเขา จึงทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาจัดการเรื่องคดีความ ในคืนเดียวกันนั้น เมื่อแหวนได้ข้อสรุปกับคอนเทนต์ล่าท้าผี แหวนจึงได้ออกมาโพสต์บอกกล่าวกับผู้ติดตามของเธอ ทุกคนคะ ตอนนี้คลิปพิเศษของแหวนกำลังจะไปถ่ายทำกันแล้ว รับรองว่าคลิปนี้จะเป็นการตอบแทนทุกคนที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งตารอและเป็นกำลังใจให้วงแหวนด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวงแหวนแต่งสวยให้กันด้วยนะคะ แหวนและทีมงานทั้งสองคนตอนนี้ก็ได้มาถึงที่หมู่บ้านดังกล่าว เมื่อมองดูเผินๆแล้วนั้น มันก็เป็นเหมือนหมู่บ้านร้างธรรมดาทั่วไป ไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่ใครเขาบอกกันมา แต่เมื่อแหวนได้ก้าวขาเข้ามาในหมู่บ้าน เธอก็มีอาการเย็นวาบที่ต้นคอ พอเดินมาได้ไม่นานพวกเขาทั้งสามคนก็ได้พบเข้ากับร้านลาบแห่งหนึ่ง ที่ได้เปิดทำการตามปกติ ไม่ได้ร้างแบบในหมู่บ้านเลยสักนิด แหวนที่กำลังทำหน้างงอยู่กับทีมงานทั้งสองคนอยู่ก็ต้องตกใจ เพราะในขณะเดียวกันนั้น ก็ได้มีพนักงานชายของร้านลาบได้เดินเข้ามาทักพวกเขา สวัสดีครับ ลูกค้าเชิญด้านในร้านก่อนนะครับ แหวนที่เห็นว่ายังไงก็มาถึงที่นี่แล้ว ก็ลองเข้าไปเสียหน่อยอาจจะมีคอนเทนต์ใหญ่ผุดขึ้นมาก็ได้ และเมื่อพวกเขาได้เข้ามานั่งในร้าน แหวนก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่มันแปลกๆ แต่เมฆและหมอกกลับบอกว่ามันปกติดี เธอน่าจะคิดมากไปเอง พวกเขาสั่งอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กำลังจะลงมือกิน แหวนก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ แล้วบอกว่าอาหารในจานของเธอมันมีหนอน ทีมงานทั้งสองคนก็รีบเข้าไปหาเธออย่างรวดเร็ว แต่เมื่อพวกเขาได้มาดูก็ไม่เห็นหนอนเลยสักตัว แหวนค่อยๆเปิดตามองแล้วก็เห็นว่า ที่จานอาหารไม่มีหนอนจริงๆ เธอคงจะเครียดแล้วคิดไปเองคนเดียว เธอถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ และเมื่อพวกเธอได้นั่งกินกันไปสักพัก แหวนก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีเด็กน้อยกำลังวิ่งเล่นกันอยู่รอบร้าน เมื่อเธอมองตามเสียงไปนั้น กลับไม่เห็นเด็กเลยแม้แต่คนเดียว แหวนเอ่ยถามไปที่เมฆและหมอกว่า ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่า ชายหนุ่มทั้งสองคนก็ส่ายหน้าพร้อมกันแล้วตอบแหวนไปว่า เธอคิดมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างปกติ มีแค่เธอคนเดียวที่คิดมากไปเอง จนหลอนไปแล้ว เธอพยายามอธิบายให้ทั้งคู่ฟังว่า ที่นี่มันแปลกมากจริงๆ แต่พวกเขาก็ไม่ฟังอะไรแล้วตั้งใจกินอาหารตรงหน้าด้วยความเอร็ดอร่อย แหวนที่ยังคงระแวงอยู่ก็มองไปรอบร้านอีกครั้ง แล้วสังเกตเห็นว่าลูกค้าทุกคนในร้าน ไม่มีใครเงยหน้าเลยสักคน พวกเขาเอาแต่ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว และเมื่อสังเกตให้ดี สีหน้าของแต่ละคนดูหมองคล้ำ บางคนก็หน้าผอมตอบ รูปร่างซูบผอม แม้กระทั่งหญิงสาวท้องโตคนหนึ่ง ที่ได้นั่งอยู่ตรงโต๊ะเยื้องๆกันกับเธอก็ดูซูบผอม แต่กลับกันท้องของเธอนั้นมันใหญ่มากกว่าคนท้องปกติ ขนาดนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่า ในร้านตอนนี้ไม่มีพนักงานยืนอยู่เลยสักคน พื้นที่บริเวณโดยรอบมันก็ดูมืดสนิท ราวกับว่าไม่มีใครอยู่ที่บริเวณแถวนั้นเลย เมื่อพวกเขากินอาหารกันจนเสร็จ แหวนที่อยากจะกลับออกไปจากร้านนี้แล้ว และต้องการที่จะยกเลิกการถ่ายทำคลิปพิเศษนี้แล้วด้วย แต่เมฆกับหมอกได้ห้ามเธอเอาไว้ พร้อมกับเอ่ยปากบางอย่างกับเธอด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นฟังแล้วชวนขนหัวลุก เดี๋ยวก่อนสิ รอดูอะไรก่อน แหวนที่ได้ยินดังนั้น ก็ถึงกับแปลกใจ และสงสัยว่าชายหนุ่มทีมงานของเขาพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ ขณะที่เธอนั่งมองหน้าทีมงานของเธอทั้งสองคนอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีแสงไฟส่องสว่างวาบเข้ามาภายในร้าน และเพียงไม่กี่วินาที แหวนก็ต้องร้องตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าของเธอ รถบรรทุก10 ล้อพ่วง ได้ขับตรงเข้ามาที่ร้านลาบแห่งนี้ด้วยความรวดเร็ว จนทุกอย่างในร้านพังราบเป็นหน้ากลอง แหวนกรีดร้องออกมาด้วยความกลัวอย่างสุดหัวใจ แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา ในตอนนี้เธอได้มานอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยภายในโรงพยาบาล พร้อมทั้งมีผู้คนยืนอยู่ล้อมรอบเตียงของเธออยู่ คนเหล่านั้นน่าดูไม่คุ้นเคยเหมือนกับว่า ไม่ใช่คนในครอบครัวหรือเพื่อนของเธอเลย และเมื่อเธอพยายามเพ่งมองพวกเขาอีกที มันก็ทำให้เธอจำได้ขึ้นมาว่า คนเหล่านี้ คือลูกค้าที่อยู่ในร้านลาบในเวลาเดียวกันกับเธอและทีมงานอีกสองคนเข้าไปใช้บริการ แหวนกำลังรวบรวมสติ เพื่อประมวลผลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และพยายามนึกว่าทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่กัน ทั้งที่จริงแล้วในตอนนั้นภายในร้าน ได้โดนรถบรรทุกพุ่งเข้าชนไปนี่ ทำไมทุกคนยังปกติดีไม่เป็นอะไรเลย แต่เธอกลับต้องมานอนอยู่ที่โรงพยาบาลคนเดียว แล้วเมฆกับหมอกไปไหน เมื่อแหวนได้นึกถึงความปลอดภัยของทีมงานทั้งสองคน พวกเขาก็โผล่หน้าตรงเข้ามาหาเธอในทันที พร้อมกับกล่าวขอบคุณที่เธอได้ช่วยพวกเขาเอาไว้ แหวนรู้สึกงงหนักมากขึ้นกว่าเดิม ว่าทำไมทั้งคู่ต้องมาขอบคุณเธอ แล้วขอบคุณเรื่องอะไรกัน เขาทั้งคู่ไม่ได้ตอบอะไรเธอ พวกเขาทำเพียงแค่ส่งยิ้มให้กับเธอไป ชายวัยกลางคนหนึ่งในนั้น ที่แต่งตัวเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารดังกล่าว ได้เป็นตัวแทนทุกคนกล่าวขอบคุณแหวนขึ้นมา เธอเริ่มรู้สึกมีอาการปวดหัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน แต่ก่อนที่เธอจะหมดสติไป เธอก็ได้ยินคำพูดบางอย่างออกมาจากปากชายคนนั้น ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้คนไปเห็นศพของพวกเรา ตอนนี้พวกเราถูกพาไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดของตัวเองแล้ว บุญกุศลครั้งนี้จะทำให้คุณโชคดีไปตลอดชีวิต พวกเราขอตัวลาก่อนนะครับ พี่วงแหวนคนสวยของพวกเรา เสียงขอบคุณสุดท้าย ที่เป็นน้ำเสียงของเมฆฟรีแลนซ์คนสนิทของเธอ ที่เมื่อได้พูดจบ พวกเขาก็ได้ค่อยๆเลือนรางและจางหายไป ตามด้วยคนอื่นที่ยืนอยู่รอบเตียงของเธอ วงแหวนต้องช็อกอีกครั้งเมื่อได้รู้ว่า คนที่ยืนคุยกับเธออยู่ในตอนนี้ไม่ใช่คน แต่เป็นวิญญาณของลูกค้ากับพนักงานในร้านลาบ ที่โดนรถบรรทุก10 ล้อพ่วงพุ่งเข้าชน เธอกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง ก่อนที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอกลับไม่พบใครเลยสักคน แหวนหอบหายใจออกมาอย่างรู้สึกเหนื่อย ในขณะเดียวกันนั้น เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนได้เปิดประตูดังเข้ามา ทำให้เธอหันไปมองในทันทีด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวาดผวา เพราะไม่รู้ว่าคราวนี้ตัวเองจะต้องพบเจอกับอะไรอีก แต่แล้วใจของเธอกลับโล่งขึ้นมาในทันทีเช่นกัน เพราะคนที่เป็นคนเปิดประตูขึ้นมานั้น มันคือคุณแม่ของเธอเอง แหวนโผล่เข้ากอดแม่ในทันที พร้อมกับร้องไห้โฮออกมาอย่างหนัก แม่ที่เห็นลูกสาวร้องไห้จนสั่นไปทั้งตัว จึงได้ใช้ฝ่ามืออุ่นๆลูบไปที่หลังของเธออย่างอ่อนโยน หลังจากที่แหวนได้รักษาตัวจนหายดีแล้ว ก็ได้ออกจากโรงพยาบาล เธอก็ได้รับข่าวจากทีมงานของเธอว่า มีฟรีแลนซ์ที่เคยทำงานด้วยกันกับทางช่องของเธอ ได้เสียชีวิตไปนานหลายเดือนแล้ว แต่ตำรวจเพิ่งจะได้พบศพและนั่นก็กลายเป็นคดีดังในตอนนั้นเลย พี่แหวน รู้ข่าวเรื่องการตายของฟรีแลนซ์คู่พี่น้องที่มาทำงานที่ช่องเราบ่อยๆไหมคะ เห็นเขาบอกว่าตายมานานแล้ว แต่เพิ่งจะมีคนไปเห็น แล้วไม่ได้ตายแค่2คนนะคะ เห็นว่าตายกันไปทางร้านอาหารเลย แหวนที่ได้ยินดังนั้น ก็รับรู้ได้ทันทีว่าฟรีแลนซ์ที่พวกเธอพูดถึงมันเป็นเมฆกับหมอก ตอนนี้เธอเองก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงอยากจะพาเธอไปที่นั่นกัน เมื่อแหวนคิดได้ดังนั้น เธอก็เลือกที่จะชวนแม่ไปทำบุญให้กับเมฆกับหมอก ขอให้พวกนายไปอยู่ในภพภูมิที่ดีกันนะเมฆหมอก